สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับแม่บ้านสวีเดนนะคะ วันนี้จะพามาดูสนูสนะคะ อันนี้เป็นแบบผดคูณนะคะ อันแบบ strong อันนี้ก็น่าจะ strong เหมือนกันนะ เอา premium อันนี้ premium อันนี้จะเป็นแบบผดคูณนะคะ ก็คือแบบถุงนะคะ ถุงชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ lös นี่ lös อันนี้จะเป็นผสมวิสกี้ลงไปด้วยข้างในนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะจ๊ะว่าเป็นยังไง เอาเปิดแบบของผดคูณก่อนเนาะแบบถุงก่อน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 20 ถึง 21 ถุงนะคะ อยู่ข้างในเขาก็จะออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็เหน็บ ขนาดก็ประมาณดูจากข้อนิ้วเนาะจ๊ะหนึ่งข้อนิ้วโดยประมาณเว้ย อันนี้ เห็นข้อนิ้วไหมอ้าวนั่นประมาณหนึ่งข้อนิ้วโดยประมาณนะคะกลิ่นแรงมากค่ะบอกอ่ะได้ดูกันไปแล้วเนาะแบบถุงนะคะ แบบผดคูณ อันนี้ก็จะเป็นแบบแล้วเธอเปื้อนนิดนึงนะคะ แบบ lös อันนี้ก็นิยมเหมือนกันนะคะ คนนิยมเยอะมาก อันนี้สามีไม่กินนะคะ เอ้ยสามีแบบไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเขาชอบแบบถุงเพราะมันง่ายมันสะดวกดีอุ้ยร่วง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเคยทำขายที่เมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นุ่มๆ อันนี้ก็จะเป็นผสมวิสกี้นะคะ นี่ แบบ lös ไม่ว่าจะเป็นแบบ lös หรือว่าแบบถุงนะคะ ก็คุณภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างนี่ก็คือทางด้านความแรงนะคะ ความแรงว่าแรงมากแรงน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับ LM แล้วก็เหมือนกับถ้าบ้านเรานะก็ LM กับมาโบโลกองทิพย์อะไรเงี้ยความแรงอย่างนั้นนะคะ มันจะต่างกัน แล้วก็ที่นี่เขาจะแบบว่ามีรสชาติอะไรประมาณนี้ อาจจะใส่ผสมเหล้าอะไรประมาณนี้นะคะ ลงไปมันเป็นกลิ่นนะเนาะมันเป็นกลิ่นแบบ smoke เป็นกลิ่นแบบแอลกอฮอล์นั้นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใช้ไปคงจะไม่ได้แบบว่าออกมาเป่าแอลกอฮอล์แล้วมีเหล้าอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่ามันใช้ความร้อนอะในการทำอะแอลกอฮอล์ก็ต้องระเหยออกไป มันเป็นเรื่องที่ถ้าวิทยาศาสตร์แล้วมันแน่นอนนะถ้าพูดถึงไงเนาะก็สนุสที่จะมาโชว์วันนี้ไอ้ที่นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็หมายความว่าคนที่สวีเดนนะคะเขาใช้แทนการสูบบุหรี่ตัวเอง ที่เมืองไทยก็เริ่มมีมาแล้วนะคะ เมื่อก่อนเราก็ขายนี่แหละ ผลิตเองแล้วก็ขายเองที่เมืองไทยนะคะ แต่เนื่องด้วยภาษีแล้วก็นั่นนู่นนี่ว่าเราไม่ได้อยู่ ใช้ชีวิตถาวรที่เมืองไทยไงมันก็เลยว่าแบบมันยากในการที่จะแบบว่าควบคุมเรื่อง ธุรกิจแล้วก็เรื่องการซื้อสแตมป์เพราะว่ามันต้องที่ไทยมันต้องมีสแตมป์ภาษีอากรสแตมป์เกี่ยวกับพวกสแตมป์อากรนะถ้าพูดถึงนะเขาเรียกภาษีอากรนะพูดถูกแล้วล่ะ เป็นสแตมป์ภาษีอากรนะคะที่สำหรับ ยาสูบนะคะ ซึ่งเราจำเป็นต้องซื้อทุกเดือนอย่างเงี้ย เราไม่มีปัญญาไปทำตรงนั้นได้เพราะเรากลับไทยแค่ปีหนึ่ง ครั้งสองครั้ง และครั้งหนึ่งก็อยู่ก็เดือนสองเดือนแค่นั้นเองเราไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้นะคะ เรื่องระยะเวลาเรื่องการซื้อขายอะไรอย่างนี้ แต่ไปทีไรก็ได้ขายก็ถือว่าขายดีนะคะ เพราะว่ามีลูกฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากคนต่างชาติเขารู้จักอะแล้วก็คนไทยนี่พวกคนไทยที่แบบว่า นักทดลองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเนาะแล้วก็เขาก็ซื้อไปทดลองกันเขาก็เห็นพวกอัปเดตนะข่าวสารพวกที่แบบว่านะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะพี่อยากลองอะแนวนั้นเขาก็เลยขอซื้อไป เขาก็ไปลองกันนะคะ แล้วก็บางคนก็ ซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่สูบบุหรี่นะคะ เรื่องก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่หลังจากซื้อของเราไปใช้แบบว่า10 ตลับนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้สูบบุหรี่เลยอะค่ะ ซึ่งแบบว่ามันได้ผลดีมากๆ แล้วก็เกินคาด เพราะว่าเขาบอกว่าแค่ใช้เนี่ยนะคะ มันก็เกินพอแล้ว แต่เขาบอกว่ามันออกแนวเหมือนมันละลายอะ แนวนั้นนะเพราะว่าคนไทยเราก็ยังไม่เคยชินนะว่างั้นเถอะเพราะว่ามันเล่นดูดเป็นมวนใช่ป่ะแล้ว มันเสร็จปุ๊บเขาก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะออกแนวว่ามันต้องเหน็บแล้วก็ น้ำลายอ่ะ ต้องระวัง ก็อาจจะถมทิ้งอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็ชอบกลืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่า มันยังเป็นอะไรใหม่ๆอยู่ยังไม่มีความเคยชินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการที่จะช่วยลดแบบให้หายอยากบุหรี่อย่างเงี้ย อาจจะช่วยได้ เกือบ 100% นะคะพูดได้เลยเพราะว่าคนที่นี่ก็เลิกสูบบุหรี่แล้วก็หันมาใช้สนูสแทนหรือบางคนก็เหน็บสนูสเลยโดยไม่ต้องดูดบุหรี่แนวนั้นนะคะเพราะว่าเขาต้องการรับสารนิโคตินนะเนาะ แนวนั้นก็เอาละจ้ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ คอมเมนต์มาได้อย่างสุภาพนะคะถ้าไม่สุภาพไม่ต้องคอมเมนต์มานะคะไม่อยากเห็นค่ะกลับไปคอมเมนต์ที่บ้านเนาะ โอเคขอบคุณมากๆนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีจ้า